รถยนต์คันนี้ครับคือ Mitsubishi Mirage ครับ Limited Edition เนี่ยมีความพิเศษยังไงนะครับ Limited Edition เสริมอะไรเข้ามาบ้าง คลิปนี้บอกเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ผมจะพามาชมรถ 1 คันครับ รถยนต์คันนี้ครับคือ Mitsubishi Mirage ครับ Limited Edition ต้องบอกว่ามันเคยเปิดตัวมาคู่กับตัวที่ผมเคยรีวิวไป คือคันนี้นะ Mitsubishi Attrage Smart นะครับ เปิดตัวคู่กันนะครับ ทั้ง Mirage แล้วก็ Attrage Mirage ก็จะมีทั้งในรุ่นตัว Limited Edition นะครับที่นำตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะเกียร์ออโต้เนี่ยมาตกแต่งพิเศษ โดยการจับตัวอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเนี่ยเข้าไปจากโรงงานเลย และอีกรุ่นหนึ่งคือ Smart ครับ Smart คือการลดรุ่นย่อยนะครับจากตัวท็อปสุดที่มีราคาทะลุ 600,000 ลดลงมาให้เหลือ 570,000 580,000 แค่นั้นเปิดตัวพร้อมกันทั้ง Mirage และ Attrage วันนี้ครับผมจะมาย้ำครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไง แล้วก็จะมาบอกไลฟ์สไตล์ความชอบที่แตกต่างกันออกไป ก็ลูกค้าเนี่ยเลือก customize เกี่ยวกับตัวชุดแต่ง เพื่อให้มัน balance กับตัวรถที่สวยมาจากโรงงานอยู่แล้ว ด้านหน้าในรุ่น GLX ที่ตกแต่งมาเป็น Limited Edition คันนี้นะครับ Limited Edition เสริมอะไรเข้ามาบ้าง ด้านหน้านะครับคือกระจังหน้าพร้อมกับตัดคลิปสีแดงนะ รายละเอียดสีแดงตรงนี้นะ มาจากโรงงานนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะมีแค่ตัวท็อป ก็จับรายละเอียดตัวเนี้ยจากตัวท็อปเนี่ยมาใส่ ไม่มีไฟตัดหมอก เพราะว่าเอาตัว GLX ที่ไม่มีไฟตัดหมอกอยู่แล้วมาทำนะ ถ้าในรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าในรุ่น Attrage มีไฟตัดหมอก อย่างงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตัวสเกิร์ตหน้าชุดนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าที่ติดตั้ง แล้วก็มีร้านมา support ที่โชว์รูม Mitsubishi BNT ก็ให้ความมั่นใจได้เรื่องหนึ่งตรงที่ว่ามันติดตั้งจากโชว์รูม รับกับตัวสเกิร์ตด้านข้างครับ สเกิร์ตด้านข้างนะ อันนี้ติดตั้งเสริมจากโชว์รูมนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งครับคือตัวล้อแม็กขอบ 15 นิ้วครับ เดิมทีเนี่ยมันเป็นล้อกระทะ พอเป็นตัว Limited Edition เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 520,000 กว่าเนี่ยใส่ตัวล้อแม็กสีดำเงามาจากโรงงานนะครับ ซึ่งขนาดยางเนี่ยก็เหมือนตัวท็อป ขนาดยาง 175 55 R15 เป็นยาง Bridgestone นะครับ Potenza จากโรงงานนะ RE 050A ให้สมรรถนะในการขับขี่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว อันนี้เราไม่พูดถึงนะครับ หลักๆให้มาจากโรงงาน สเกิร์ตแต่งเพิ่ม ล้อกระจังหน้ากระจกมองข้างชุดนี้เป็นสีดำเงาจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างชุดนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ อันนี้มาจากโรงงาน อีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับคือตัวหลังคาชุดนี้เป็นหลังคาดำเงานะครับติดตั้งจากโรงงานนะครับคือเดิมรถเนี่ยมันให้มาเยอะมากอยู่แล้วเราจะบอกแค่บางรายการแล้วกันแล้วก็จะมาบอกด้วยแนวการตกแต่งคันนี้มันแต่งได้ลงตัวจริงๆนะครับก็เลยนำมาแชร์แล้วกันนำมาบอกว่าใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นกันศาสตร์ข้างมีนะครับติดตั้งจากโชว์รูมฟิล์มนะครับฟิล์มคันนี้เนี่ยค่อนข้างมืดนะครับมันก็จะรับกับหลังคาที่เป็นสีดำรับกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำแบบนี้มันก็จะดูกลมกลืนมันก็จะดูเป็นเหมือนแนวแบบตัดกันชัดเจนเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังบ้างดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรจากโรงงานบ้างและติดตั้งอะไรจากโชว์รูมมิตซู BNT ของเราบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ ต่อที่ด้านหลังบ้างนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งจากโชว์รูมและติดตั้งจากโรงงานสิ่งที่มีนะครับคือเดิมเนี่ยตัวสปอยเลอร์หลังชุดนี้นะถ้าในรุ่นปี 2018 2019 2020 2021 เนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนที่เป็นโฉมใหม่แล้วถ้าเป็นรุ่น GLX นะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานตัวสปอยเลอร์แต่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพอเป็นรุ่น Limited ครับทำตัวสปอยเลอร์ชุดนี้นะครับเป็นสีดำเงามาให้รับกับตัวหลังคาชัดเจนอย่างที่เห็นจุดหนึ่งคือ shark fin นะครับ shark fin ชุดนี้รับกับตัวหลังคาอันนี้เดิมเนี่ยมันไม่มีเดิมมันเป็นหนวดกุ้งธรรมดานะครับเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้อันนี้จากโรงงาน shark fin มาจากโชว์รูมมิตซู BNT ติดตั้งให้รับประกันผ่านโชว์รูมนะครับสเกิร์ตด้านท้ายชุดนี้นะครับรับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังแบบนี้เป็นเหมือนท่อคู่หลอกนะไม่ใช่ท่อแท้นะครับซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นงานพลาสติก ABS ทั้ง 4 ชิ้นนะครับเวลาติดตั้งเวลาขึ้นรูปเวลาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะรับกับตัวรถดีนะครับเวลาติดตั้งมันก็จะง่ายรับประกันได้ชัดเจนเดี๋ยวผมพามาดูอีกไฟทับทิมนะครับตัวกันชนท้ายตัวสเกิร์ตมันก็จะรับกันทั้งหมดมันก็จะให้ความสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตในการขับขี่ในกรณีขับรถมาอย่างตัวไฟเนี่ยนะครับมันก็จะมี signature light ชัดเจนว่าเฮ้ยตัวไฟเนี่ยมันมี detail รถเดิมๆเนี่ยมันให้มาสวยงามอยู่แล้วเดี๋ยวผมพามาดูด้านในบ้างดีกว่าว่าตัวรถคันนี้นะครับด้านในเนี่ยมีปรับเปลี่ยนอะไรบอกก่อนว่าแทบจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่ปรับเปลี่ยนบางรายการเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยที่มีการหุ้มหนังเข้ามาแล้วก็เสริม piano black ที่บนพวงมาลัยเปลี่ยนหัวเกียร์ให้มีตัวรายละเอียดเกี่ยวกับเย็บด้ายสีแดงเดี๋ยวจะไปสรุปท้ายคลิปกันว่าคลิปนี้มาบอกอะไรโปรโมชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูภายในบ้างนะครับ ภายในคันนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเสริมมา 3 จุดที่ผมเห็นชัดๆนะ ส่วนอย่างอื่นยังคงเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกคือพวงมาลัย พวงมาลัยชุดนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโดยการใส่ตัวพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังมา พร้อมกับตัวให้รายละเอียดของตัว piano black บนพวงมาลัยเนี่ยชัดเจน มันก็ให้ความหรูหราความสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่าปกตินะครับ อีกจุดหนึ่งคือตัวหัวเกียร์ชุดนี้นะครับ หัวเกียร์ชุดเดิมเป็นตัวหนัง PVC ธรรมดา เป็นยูรีเทนธรรมดา มันก็จะไม่ได้ให้ความสวยงาม ไม่ได้ให้ความหรูหรานะครับ คันนี้ครับใส่หัวเกียร์ที่มีรายละเอียดนะครับ เหมือนตัวเย็บตะเข็บด้ายเนี่ยสีแดงเข้ามาตัดกับสีดำที่เป็นหัวเกียร์ที่เป็นหนัง ก็จะให้ความสปอร์ตความสวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะให้มาเหมือนกันคือตัวเบาะครับ เบาะชุดนี้ยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ให้มาคือรายละเอียดของตัวเบาะเนี่ยมีการตัดตะเข็บด้วยด้ายแดง มีการตัดตะเข็บด้วยการใส่รายละเอียด ระหว่างกลางของตัวเบาะเนี่ยเป็นสีแดงตัดดำมันก็จะให้ความสปอร์ตอีกระดับหนึ่งพร้อมแผงประตูข้างที่พักแขนด้านข้างนะครับ ให้เหมือนกันกับตัวเบาะที่ให้มา อาจจะเป็นผ้านะ แต่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเบาะเนี่ยดี อย่างอื่นนะผมจะไม่พูดถึงแล้ว เพราะออปชันเนี่ยมันให้มาเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับถึงแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น GLX ก็ตาม อย่างอันนี้นะครับที่ให้มาก็ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ Apple CarPlay control ที่พวงมาลัย ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทุกอย่างมีมาให้หมดแล้วนะครับ มันคุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปกันว่าคลิปนี้มาบอกอะไรนะครับ แล้วก็คุ้มค่าแค่ไหน ใครที่ควรเลือกและเลือกแล้วคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ มาสรุปท้ายคลิปกันครับว่าคลิปนี้ผมมาบอกอะไร ก่อนอื่นต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยรถเนี่ยมันมีการตกแต่งออปชั่นมาเยอะอยู่แล้วนะครับ เดิมทีมันเป็นรุ่น GLX CVT ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้น พอเอาตัวเริ่มต้นมาเนี่ยมาตกแต่งแล้วจับราคาปรับขึ้นมาอีกหมื่นกว่าบาทไม่ได้เยอะนะ จากเดิมเนี่ย GLX ราคาอยู่ที่ 509,000 ปรับขึ้นมาสีขาวบวกอีก 7,000 บาท และใส่ออปชั่นแบบ full full top top มาเลย แต่ให้มาจากโรงงานด้วย วันนี้ก็จะมาบอกแนวทาง แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่ได้มาจากโรงงาน มันคุ้มค่าแค่ไหน แล้วรถคันนี้เนี่ยพอใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยมันหล่อมันเท่ขนาดไหน ก็อย่างที่บอกครับรุ่นนี้ครับคือรุ่น Limited Edition เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ ที่เปิดตัวพร้อมกับตัว Mitsubishi Attrage Smart แล้วก็ Mirage Smart นะครับ เปิดพร้อมกันนะ ออปชันก็จะแตกต่างกันออกไป จุดประสงค์ของ 2 รุ่นนี้ก็จะเปิดแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะให้สปอร์ต ให้ความเท่ ให้ความดูรู้สึกว่ามันคุ้มค่า แม้กระทั่งเพิ่มตังค์อีกนิดเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกออปชันมีกระจังหน้าที่ปรับเปลี่ยนไป กระจกมองข้างที่เป็นสีดำเข้ามาล้อแม็กที่เป็นสีดำเงาจากโรงงาน พร้อมรัดยางโพเทนซ่าครับ 175 55 R15 จากโรงงานนะ พร้อมกับหลังคาสีดำแบบนี้นะครับ Gloss Black สปอยเลอร์หลังสีดำครับ แล้วก็ออปชั่นที่ให้มาภายในก็ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยที่มีการเสริมเกี่ยวกับหุ้มหนังเข้ามา พร้อมเดินตะเข็บเย็บได้นะครับ ให้มันดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ใส่รายละเอียดของตัวพวงมาลัยเนี่ยในเรื่อง piano black ก็จะให้ความหรูหรามาจากโรงงานนะ อีกจุดหนึ่งคือหัวเกียร์เดิมเป็นยูรีเทนธรรมดาเปลี่ยนใหม่ปุ๊บปรับเป็นหุ้มหนังเลยครับ แล้วก็เย็บตะเข็บได้เป็นสีแดง มันก็จะให้ความสปอร์ต อีกจุดหนึ่งคือตัวเบาะครับ เบาะชุดนี้เนี่ยให้ความสปอร์ตแม้กระทั่งจะเป็นเบาะผ้า พร้อมแผงประตูที่ชัดเจนรับกับตัวเบาะ เดิมเนี่ยเบาะเป็นเบาะผ้าอยู่แล้ว อันนี้ก็ยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม แต่ให้รายละเอียด detail ที่ตัวเบาะเนี่ยมันให้ทั้งสีดำแล้วก็สีแดง ก็จะรับกันทั้งหมดออปชั่นคันนี้นะครับที่ติดตั้งไปแล้วคือตัวฟิล์มมันก็จะรับกับตัวหลังคา ให้ฟิล์มมืดหน่อยอันนี้ฟรี ชุดแต่งแบบนี้นะครับรอบคันฟรี ตัวเบ้ามือจับฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเสริมให้ได้เพิ่มเติมให้ได้ฟรี มาบอกถึงโปรโมชั่นการดาวน์บ้างดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัว Limited นะ ตัวธรรมดาหรือ Mitsubishi Attrage Mitsubishi Attrage Smart หรือแม้กระทั่งตัว Triton Pajero Mitsubishi Outlander ทุกรุ่นนะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ 0%ขึ้นอยู่กับเครดิต ขึ้นอยู่กับประวัติผ่อนชำระของลูกค้าแต่ละท่าน ผมจะแบ่งเป็น 2 โซนอีกเช่นเคยนะครับ แบ่งเป็น 2 โซน โซนซ้ายที่เป็นตัวพนักงานสลิปเงินเดือนที่มีเงินเดือนผ่านบัญชี กลุ่มนี้นะครับสามารถได้รับสิทธิพิเศษดาวน์เริ่มต้นได้ 0%ไม่ต้องมีคนค้ำในกรณีประวัติผ่อนชำระดี อีกประเด็นหนึ่งคือลูกค้าที่เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า หรืออาชีพอิสระขอมัดรวมกันไว้ตรงนี้ กลุ่มนี้นะครับเอาเอกสารมายืนยันครับเผื่อบางคนอยากซื้อรถเล็ก ๆ ไว้เก็บไว้ที่บ้าน ไว้ใช้งานในรูปแบบที่เป็น city car ในเมืองนะครับจัดไว้เป็นกลุ่มนี้ เราสามารถจับจำแนกดาวน์เริ่มต้นได้ 5-10%แล้วแต่เครดิตของท่านเอง ถ้ามีหน้าร้านชัดเจน จดทะเบียนพาณิชย์ชัดเจนมาครับ ดาวน์เริ่มต้นได้ 0%ผมก็สู้ ต้องมีประวัติผ่อนชำระดีนะ พื้นฐานที่ดีคือผ่อนชำระที่ดี ผ่อนชำระที่ดีคืออะไร คือมีประวัติผ่อนชำระมาแล้วสักระยะหนึ่งหรือผ่านไปแล้ว 1 ปี และผ่อนชำระที่ตรง due date ทุก ๆ อันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บัตรเครดิตบ้าน อันนี้รวมผลทั้งหมด ก็ประมาณนี้ครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเองหลักๆ วันนี้นะครับ จะพามาชมเกี่ยวกับตัวไลฟ์สไตล์แล้วก็รูปแบบอุปกรณ์ตกแต่งของรถคันนี้ Mitsubishi Limited Edition ราคา 523,000 บาท ผมรีวิวเอง ผมขายเอง ใครที่สนใจอยากรู้โปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อตามช่องทางนี้ที่ขึ้นไว้ให้บนนี้ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงก็ได้เลย 0916966556 อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์เพจ อย่าลืมกดติดตามช่อง คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ